สวัสดีค่ะ Hello นี่ฮาว พบกันเช่นเคยกับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะกกต.เนี่ยนะคะ จะจัดการการเลือกตั้งสวค่ะ ภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า Election Commissioner แต่ฝรั่งออกเสียงว่า Election Commissioner ดูปากณัชชานะคะ Election Commissioner ทบทวนอีกรอบนะคะ Election Commissioner ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่า选举委员ดูปากณัชชานะคะ选举委员ทบทวนอีกรอบนะคะ选举委员พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย